เอาละครับ อยู่กับผมช่อง เค เค โอ ที ที วี นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก Resource Pack เอ่อสามสิบสองคูณสามสิบสองกันนะครับ นี่ครับ เหมือนในคอมที่สุดละ Resource Pack นี้ เหมือนในคอมที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่ผมเล่นมานะครับ มันจะเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยนะครับ Resource Pack เนี้ย ให้เป็น สามสิบสองคูณสามสิบสองหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ให้เราเดินไปทางนี้นะอ่าเนี่ย ดูดิ โคมไฟนี่ก็เปลี่ยนนะเนี่ย เนี่ยข้าวเปลี่ยนหมดนี่ กล้องส่องทางไกลก็ สามสิบสองคูณสามสิบสอง เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยนะครับนะ โคตรดีนะครับ เดี๋ยวผมให้เครดิตใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ลิงก์โหลดด้วยนะครับ ถ้าใครอยากได้แบบ หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ ก็บินใต้ล่างคลิปเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ โอ้ดูเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยอะดูดิครับ โคตรดีนะครับ resource pack นี้ก็ ดูครับ โอ้โห โคตรสวยอะดูดิ แนะนำเอาไปเล่นในชีวิตรอดได้ได้เลยนะครับเนี่ย เนี่ย ดู ครับ แนะนำให้โหลดนะครับ เดี๋ยวผมให้เครดิตนะครับ อ่ะ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละแหละนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อ่ะ ก็ขอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย